ถือว่าเป็นราคาที่ ไม่ค่อยมีช่างคนไหนทำให้นะคะเพราะว่าราคาท่านผู้ชมถือว่าสูงเลยนะตารางเมตรละ สองพัน บาท แต่ช่างหมูเขาจัดให้ลูกค้าตามสเปคที่ลูกค้าชอบเพราะลูกลูกค้าบอกว่าไม่ชอบนะคะเป็นหินกาบเพราะว่าเออเขาเรียกว่า texture เวลาแปะมันจะไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะได้แบบความหรูมากกว่านะคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะแถววัดดอนยายหอมนะคะท่านผู้ชมขามารีวิวบ้านผลงานของช่างหมูค่ะรับสร้างบ้านทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะคะท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอยู่จังหวัดนะคะกรุงเทพมหานครอยากจะหาช่างดีๆเจาะเข็มนะคะรวมเจาะเข็มด้วยฉาบสกิมด้วยติดตะข่ายกรงไก่ให้เราอิฐแดงนะคะวันนี้น้องเอ๋มีช่างหมูมาแนะนำค่ะท่านผู้ชมหลังนี้เป็นทรงปั้นหยาคอนเทมพอรารีนะคะงบก่อสร้างนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรราคาอยู่ที่ สองล้านนะคะเจ็ดแสนบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะถือว่างานดีมีคุณภาพนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะหลังนี้ประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงพร้อมระเบียงสวยๆค่ะเราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะก่อนเข้าไปรับชมในตัวบ้านนะคะน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่เอกด้วยนะคะพี่เจ้าของบ้านที่ใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นแบบไล่เดียค่ะ เห็นอยู่นะคะหลังคาเนี่ยเป็นคอนกรีตแผ่นเรียบค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นทรงที่สวยมากๆนะคะช่างหมูเนี่ยผลงานดีมีคุณภาพสร้างบ้านแบบพรีเมียมพรีเมียมใครอยากจะได้บ้านพรีเมียมราคาดีนะคะทำตรงสเปคที่สำคัญรับออกแบบนะคะรับครบวงจรก็สามารถโทรหาช่างหมูได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า เก้า ห้าค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะความสูงของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่หกสิบเซนนะคะหินเนี่ยค่ะที่แปะก็จะเป็นหินเซรามิกเนาะสั่งพิเศษเลยนะคะเป็นตัวนี้ ที่ช่างบอกว่าตารางเมตรเนี่ยตก สองพัน บาท นะคะตัวนี้ไม่ใช่หินกราบนะคะท่านผู้ชมก็คือมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ สำหรับโซนแรกนะคะน้องเอ๋จะพามารับชมนะคะเป็นบริเวณของโซนระเบียงที่หนึ่งค่ะ สำหรับระเบียงมีความกว้างที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะปูกระเบื้องแล้วนะคะเป็นไซส์สี่สิบคูณหกสิบค่ะ นะคะลายก็เป็นลายแบบ เหมือนไม้นะคะลายไม้ๆนะคะ ตรงนี้เป็นสีเทานะคะโทนบ้านจะเป็นสีเทานะคะแล้วก็มีสีดำนะคะเป็นโมเดิร์นด้วยตรงนี้ ตัดนะคะไม่เหมือนใครเพราะตัวนี้ถือว่าเป็นราคาที่ ไม่ค่อยมีช่างคนไหนทำให้นะคะเพราะว่าราคาท่านผู้ชมถือว่าสูงเลยนะตารางเมตรละ สองพัน บาทแต่ช่างหมูเขาจัดให้ลูกค้าตามสเปคที่ลูกค้าชอบเพราะลูกลูกค้าบอกว่าไม่ชอบนะคะเป็นหินกาบเพราะว่าเออเขาเรียกว่า texture เวลาแปะมันจะไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะได้แบบความหรูมากกว่านะคะส่วนระเบียงที่สองมีที่นั่งด้วยนะคะตรงนี้ก็มีความกว้างที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันค่ะทางด้านนี้ โชว์เสาด้วยนะท่านผู้ชมดูดิมีโชว์เสามีบัวนะคะขอบเสาด้วยนะคะตรงนี้ ไปค่ะ ฝ้าด้านบนสักนิดนึงไหม ฝ้าด้านบนค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นฝ้า ระแนงนะคะ ส่วนด้านบนที่ท่านผู้ชมเห็นหลังคาเนี่ยส่วนมากนะคะช่างเนี่ยก็จะให้เป็น ฉนวนของ เอส ซี จี ทั้งหมดเลยนะคะงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานคุณภาพ นะคะอย่างช่างหมูงานเน้นเป็นงานคุณภาพทุกอย่างใหญ่หมดว่าจะเป็นประตูนะคะหน้าต่างนะคะสั่งตัดทั้งหมดเลยค่ะ และที่สำคัญเดินสายไฟนะคะเป็นของยี่ห้อยาซากิด้วยทั้งหลังเลยค่ะ ด้านนี้เป็นบริเวณของห้องโถงโล่งๆใหญ่ๆเลยนะคะมีความกว้างค่ะท่านผู้ชมคะอยู่ที่สี่เมตรยาวลึกอยู่ที่สิบเมตรให้เป็นฝ้า หลุมด้วยนะคะฝ้าหลุมก็สวยนะคะโค้งไม่เหมือนใครบางที่เนี่ยเราเห็นแบบว่าทื่อๆเป็นเหลี่ยมเลยแต่ของช่างหมูเนี่ยก็จะมีหักมุมด้วยนะคะโค้งทำให้ดูแบบมิติของฝ้าหลุมมากขึ้นค่ะโทนสีภายในนะคะตอนนี้ช่างกำลังแบบเขาเรียกว่ารองพื้นอยู่เนาะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็งานของช่างหมูฉาบสกิมให้ทั้งหลังด้วยค่ะ สำหรับกระเบื้องค่ะไซส์หกสิบคูณหกสิบนะคะเป็นสีขาวอุปกรณ์ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นสีเป็นกระเบื้อง นะคะเลือกตามที่ลูกค้าชอบได้เลยสเปคที่ลูกค้าชอบอ่ะคือตาม บี โอ คิว อย่างไงนะคะช่างหมูทำให้ตามอย่างนั้นเลยนะคะเพราะงานของช่างหมูเนี่ยไม่ได้คิดเป็นตารางเมตรคิดตาม บี โอ คิว ที่ถอดมานะคะเนาะนี่เลยค่ะ มีหน้าต่างห้องโถงบานใหญ่ถึงสองบานด้วยกันแล้วก็จะมีบานนะคะ โมเดิร์นแบบนี้นะคะอยู่ที่สองบานค่ะ ห้องแรกที่น้องเอ๋จะพามาให้รับชมนะคะคือห้องนอนนะคะห้องที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับนะคะห้องนอนห้องนี้นะคะมีความกว้างที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรค่ะช่างให้อะไรบ้างนะคะเป็นฝ้านะคะ แผ่นเรียบมีหน้าต่างถึงสามบานด้วยกันนะคะส่วนไฟเดินไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคือเยอะมากนะคะคือช่างให้เยอะฟูนะคะตามที่ต้องการลูกค้าต้องการเลยที่สำคัญคือเวลาให้เยอะข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปต่อสายให้วุ่นวายเวลาใช้งานจริงๆนะคะต่อกันที่ห้องต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องเอ๋จะพาไปรับชมกับห้องนอน ห้องที่สองค่ะทางด้านนี้เลยนะคะประตูหลังนี้นะคะพี่เขาจะใช้เป็นประตูห้องเป็น วงกบไม้ สำหรับนะคะห้องนอนห้องที่สองมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรค่ะมีหน้าต่างหนึ่งบานแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือต่อนะคะ ต่อครัวเพิ่ม ค่ะ ต่อกันที่ห้องต่อไปนะคะน้องเอ๋จะพาไปรับชมกับ ห้องนอนห้องที่สาม นะคะที่มีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็มีทั้งห้องน้ำด้วยนะคะห้องนอนห้องนี้มีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรช่างให้หน้าต่างเนี่ยฟูมากถึงสี่บานด้วยกันนะคะมีปลั๊กใช้งานด้วยนะคะก็ให้เยอะเลยนะคะรอบห้องกันไปเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะใหญ่นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยโอ้โหเข้ามาดูนะคะท่านผู้ชมสำหรับในห้องน้ำมีความกว้างที่สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบปูกระเบื้องสุดไปเลยนะคะถึงฝ้าเลยนะคะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็ฝ้าเห็นไหมคะ งานนะคะที่ช่างให้เนาะแล้วก็จะมีเดินปลั๊กเดินสายช่างเนี่ยจะไม่ได้เหมือนเหมือนหลังอื่นๆเวลาเราเห็นหลังอื่นเนี่ยชอบแบบทำสายแบบ โค้งๆแต่เนี้ยคือช่างเก็บสายปลั๊กเรียบร้อยมากๆเลยคือเดินสายไฟเรียบร้อยมันคืองานเขาเนี้ยบอะเนี้ยบตั้งแต่ฐานรากยันไฟเลยนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็อิฐแดงทั้งหลังค่ะ มีหน้าต่างแล้วก็จะมีโชว์นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเบิ้ล ไว้วางของนะคะแล้วก็เก็บมุมนะคะด้วยคิ้วนะคะสแตนเลส นี่ห้องใหญ่เลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องที่สามมีห้องน้ำในตัวด้วยเดี๋ยวเราไปดูครัวสักนิดหนึ่งนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณของไว้วางตู้เย็นนะคะเครื่องใช้นะคะตรงนี้ก็ ส่วนของรับประทานอาหารนะคะตรงนี้ มาค่ะ ห้องน้ำ ห้องรับแขกค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องรับแขกนะคะมีความกว้างที่สองเมตรนะคะคูณ สองเมตรห้าสิบนะคะท่านผู้ชมกระเบื้องนะคะหลังนี้ก็จะเป็นโทนสีขาว ครีมเทาแล้วก็ดำค่ะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยรายละเอียดก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดเนาะตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่านั้นเองนะเหลือติดตั้งสุขภัณฑ์ ทางด้านนี้ค่ะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวยุโรปเนาะในอนาคตพี่เขาน่าจะทำเป็นครัวหลังบ้านนะท่านผู้ชม อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนบริเวณของห้องครัวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีขนาดกว้างอยู่ที่ สี่คูณห้าค่ะท่านผู้ชมคือกว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้แล้วก็ปูกระเบื้องให้สุดเลยจ้ะ ลายกระเบื้องพี่ๆพี่เจ้าของบ้านก็เลือกเองนะคะว่าชอบแบบลายนี้ข้อดีก็คือจะไม่เลอะด้วยนะคะแล้วก็โทนสีตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่เดี๋ยวรอเสร็จนะคะแล้วมีโอกาสได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเกาะเคาน์เตอร์ด้วยราคานี้ท่านผู้ชมค่ะไม่แพงนะให้อะไรกับวัสดุอะแล้วเห็นไหมคะผลงานที่เขาให้แบบซิงค์ครัวตามจริงมันเขาหมกเม็ดก็ได้นะคือเขาติดบานซิงค์ด้านล่างแค่ขัดขัดมันให้เราก็พอแต่เนี่ยคือเขาปูกระเบื้องคือเก็บรายละเอียดอย่างที่หนูบอกเลยค่ะตั้งแต่ฐานรากยันข้างบนเคาน์เตอร์เขาเก็บให้หมดทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ สิ่งที่เราจะได้นะคะจากช่างหมูเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นสายไฟก็มียี่ห้อนะคะยาซากิด้วยนะคะเจาะเข็ม นะคะ อิฐแดงฉาบสกิมนะคะอุปกรณ์ในห้องน้ำทุกๆอย่างตั้งแต่หลังคาไปเลยแล้วก็เดินสายไฟแบบ เขาเรียกว่าพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะเบอร์ช่างหมูนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า เก้า ห้า ค่ะวันนี้น้องเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ